สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามยุ้ยทางช่อง YouTube แล้วก็ทางหน้าช่องแฟนเพจรับจองรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ วันนี้ยุ้ยมาพร้อมกับ Ford Ranger สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะกำลังนิยมที่สุดมากที่สุดเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะเป็น Ford Ranger Open Cab รุ่น XL plus Sport นั่นเองนะคะ ราคาก็เบาๆตกแต่งก็สวยงามแบบนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่สามารถเติม บี ยี่สิบ ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คันนี้นะคะก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ หน้าจอนะคะ ตัว XL Plus ตัวเดิมจะเป็นหน้าจอเล็กแต่ตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว ซึ่งเป็นหน้าจอรุ่นเดียวกับตัว XLT ของเรานะคะ หน้าจอ แปด นิ้วนะคะ ก็สามารถเป็นจอทัชสกรีนได้นะคะ แล้วก็ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า นะคะ ในกรณีที่รถคันนี้เกิดอุบัติเหตุจนถุงลมนิรภัยทำงานนะคะ ระบบก็จะช่วยโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ แจ้งพิกัดของรถคันนี้เพื่อช่วยเหลือลูกค้าของเราได้เลยนะคะ คันนี้นะคะก็ ตกแต่งรอบคันนะคะ ทั้งภายในและก็ภายนอกนะคะ ภายนอกก็ตกแต่งแบบออฟโรดนะคะ แล้วก็ภายในก็มีเบาะหนังแล้วก็หน้าจอ Android นะคะ ครบทุกฟังก์ชันเลยนะคะสำหรับการตกแต่งคันนี้นะคะ วันนี้ยุ้ยจะมารีวิวชุดแต่งก่อนนะคะ หลังจากรีวิวชุดแต่งก็จะมา test drive คันนี้กันนะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มที่ชุดแต่งกันก่อนเลยนะคะ ด้านบนของฝากระโปรงรถนะคะยุ้ยติดสกู๊ปนะคะ สีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดดำด้านตรงกลางนะคะ สกู๊ปชิ้นนี้นะคะ เป็นทรงสูงนะคะ ส่วนด้านข้างของสกู๊ปนะคะ จะมีคำว่า Ranger ซึ่งเป็นสติกเกอร์นะคะ อยู่ทั้งสองฝั่งของสกู๊ปเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ จากเดิมซึ่งเป็นกระจังหน้าแบบดำเงานะคะ เราเปลี่ยนกระจังหน้าให้เป็นทรงแรปเตอร์นะคะ มีตัวอักษรฟอร์ดสีดำตัดแดงนะคะ พร้อมด้วยไฟ แอล อี ดี สีส้มแบบนี้นะคะ กันชนหน้านะคะ จากเดิมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็ทำเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อเพิ่มให้หน้ารถดูสปอร์ตและดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านโคมไฟหน้านะคะ ยุติดครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ ด้านข้างเรามีซุ้มล้อขนาด หก นิ้วสีดำด้านมีหมุดหลอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ซีรีส์แม็กยางหล่อๆแบบนี้นะคะ แม็กเป็นของซูสนะคะ เป็นของเลนโซ ขอบ สิบหก นะคะ มาพร้อมด้วยยาง Maxxis เอ ที เจ็ดร้อย นะคะ เป็นยาง all terrain ซึ่งวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ ซีรีส์ของยางก็จะอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ด้านแก้มข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านแก้มข้างนะคะ แล้วก็โลโก้ สองจุดสองหก สปีดนะคะ ซึ่งหมายความว่าเป็นเครื่อง สองพันสองร้อย นะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนั่นเองนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมีลายสติกเกอร์นะคะ อันนี้ลายสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกเองได้นะคะ แล้วก็ดีไซน์เองได้นะคะ หรือยุ้ยก็มีแบบให้ลูกค้าได้เลือกเช่นกันนะคะ แล้วก็ ครอบอ่าเบ้ากันรอยสีดำด้านนะคะ ด้านท้ายของตัวรถนะคะครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านนะคะ แล้วก็ บาร์เหล็กทรงสปอร์ตของ Outlander นะคะ ด้านท้ายก็มีครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กสีดำมีห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้นะคะ ฝาท้ายนะคะมีอ่าเบ้ารองท้ายแล้วก็ดับท้ายสีดำด้านนะคะ สติ๊กเกอร์นะคะนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะ เลือกลายได้จะติดแบบไหนยังไงเลือกได้นะคะ Open Cab ของเรานะคะ เปิดง่ายๆนะคะ กว้างขวางมากๆนะคะสำหรับรุ่น Open Cab ของเรานะคะ ภายในนะคะ จากเดิมเป็นเบาะผ้านะคะยุ้ยก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำเดินดูได้ตะเข็บสีแดงนะคะ แล้วก็หน้าจอก็จากเดิมเป็นหน้าจอ แปด นิ้ว ก็เปลี่ยนเป็นหน้าจอ เก้า นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอ Android นะคะ ซึ่งสามารถดู YouTube ดูทีวีออนไลน์นะคะ มีกล้องหน้ากล้องถอยครบทุกฟังก์ชันสำหรับในคันนี้นะคะ สำหรับฝากระโปรงของ Ford Ranger ทุกรุ่นนะคะ จะมีโชคอัพนะคะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ ทำให้เราเปิดฝากระโปรงได้ง่าย ๆนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ก็สามารถเปิด ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับ Ford Ranger ของเรานะคะแชสซีก็เป็นแชสซีชิ้นเดียวนะคะ ไม่มีรอยต่อนะคะ สามารถบรรทุกได้หนักถึง หนึ่ง ตัน สาม ได้เลยนะคะสำหรับ Ford Ranger ของเรานะคะ ในรุ่นนี้นะคะยุ้ยก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดหลักแสนหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็มีแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ add Line ไอ ดี ด้านล่าง หรือ โทรกิ้งก้างหายุ้ยได้เลยนะคะยุ้ยมีทีมงานพร้อมให้โปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าของยุ้ยนะคะ ส่วนตอนนี้เราพร้อมแล้วก็ ไป test drive กันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถรุ่น Ranger XL+Sport นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ กับพวงมาลัยไฟฟ้าเบาๆแบบนี้นะครับ ควบคุมง่ายนะครับ หน้าจอเดิมนะครับ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ ซิงก์กับตัวรถกับระบบรถนะครับ เราถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปที่เป็นจอ Android นะครับ สามารถดู YouTube ดูทีวีออนไลน์ หรือโหลดแอปต่างๆ ได้เหมือนโทรศัพท์มือถือเหมือนแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องนะครับ ตอนนี้พอเราแชร์ Hotspot จากมือถือเราให้ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ หลังจากนี้ก็จะใช้ YouTube ได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็จะ พิมพ์ชื่อนี้นะครับ จำหน่ายรถยนต์ Ford Ranger นะครับ ก็จะเจอช่องเรานะครับ ก็จะมีการรีวิวรถอีกเพียบเลยนะครับ ในช่องนี้ นะครับ เลื่อนดูได้เลยแบบนี้นะครับ สามารถกดเล่นได้ นะครับ แบบนี้นะครับ ความชัด นะครับ หรือความไว นะครับ ในการโหลดคลิปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะ ขึ้นอยู่กับความแรงของอินเทอร์เน็ต จากโทรศัพท์ของเราที่เราจะแชร์เข้าไปนะครับ สมมุติว่าเราเราเล่น YouTube อยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพจะตัดไปที่กล้องหลังทันทีนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เราจอดชิดกำแพงอยู่นะครับ ตอนนี้ พอเราปลดกลับมาเกียร์ว่างปกตินะครับ ภาพจะกลับมาทันที นะครับ พร้อมให้เราดู พร้อมให้เราใช้งานเวลาเราเดินทาง นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เกียร์ เกียร์ธรรมดาวิธีการการเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็คือเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ แล้วเราก็จะยกตัวชิปด้านล่างนี้ขึ้นนะครับ ยกแบบนี้นะครับ ยกขึ้นมาเสร็จปุ๊บ แล้วเราค่อยโยกไปตำแหน่งเกียร์ R นะครับ อันนี้จะกลายเป็นเกียร์ถอยนะครับ แต่เราใส่เฉพาะ เราจะยกเฉพาะตอนใส่เท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะปลดเกียร์ว่างเราไม่ต้องยก เรากำหัวเกียร์แล้วดึงกลับมาได้เลย นะครับ แบบนี้ ถ้าเราจะเข้าเกียร์หนึ่งก็ดันปกตินะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ปกติ เกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์เดียวที่จะต้องยกตรงนี้ขึ้นนะครับ ที่เราติดตั้งมาให้ตัวนี้ก็ยังจะมี
เรามาเริ่มกันที่ตัว XLT นะคะตัวเด่นหน้าเลยนะคะเป็น
กล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้านะครับ นะครับ ถ้าเรา จะดูกล้องก็จะกดตรงนี้เลยนะครับ ก็จะโชว์ภาพสดๆตอนนี้ นะครับ จะโชว์ภาพสดๆตอนนี้เลย พร้อมกับเครื่องหมาย นะครับ ที่เป็นสีแดงตัวนี้คือกำลังบันทึกอยู่นะครับ กำลังบันทึกอยู่นะครับ สามารถดูไฟล์ย้อนหลังหรืออะไรต่างๆได้นะครับ โดยการกดคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีการเล่นย้อนหลังหรือการเป็นการลบ การบันทึกทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นการเซตใหม่อะไรต่างๆนะครับ สามารถทำได้ ง่ายๆเลย นะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ นะครับ ขับง่ายสบายๆนะครับ ถึงแม้รถเราจะบรรทุกหนักเป็นตันนะครับ พวงมาลัยก็ยังจะเบา สบายเหมือนเดิม ขับง่ายๆสบายๆครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับในระยะสั้นๆบริเวณพื้นที่ของโชว์รูมเรานะครับ เราออกจากบริเวณล้างขัดเคลือบสีนะครับ ออกไปด้านหลัง ด้านหลังจะมี ศูนย์ซ่อมสีตัวถังนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่เป็นสนามฟุตบอลเลยนะครับ ด้านหลัง ของเราคือเพียงแค่ข้ามถนนด้านหลัง โชว์รูมเท่านั้นเองนะครับ จะมีรปภ.ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตรงนี้
ตัวสปอร์ตนะคะเป็นแถบ
วันนี้ก็จะ
นะคะแต่งแนวสปอร์ต
ฟอร์ดก็จะเด่นเรื่องเอ่อพวงมาลัยนะครับ เครื่องยนต์ความอึดของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่แม่นมากนะครับ ช่วงล่างที่นิ่งมาก เวลาโยกเปลี่ยนเลนอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีโยกมีโครงเครง ให้เหวอน่ากลัวนะครับ เวลาเลี้ยวต่างๆสามารถทำได้ง่ายนะครับ เป็นผู้หญิงก็ขับได้ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ เราจะอ้อมหลังคันด้านหน้านี่นะครับ โอเค นี่นะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าผมเลี้ยวด้วยมือเดียวสบายๆนะครับ
ด้านข้างนะคะมาพร้อมด้วยแม็กยาง
แบบนี้เลย ขับง่ายมากนะครับ Ford Ranger
นิ้วนะคะ
พื้นที่เราค่อนข้างใหญ่นะครับ พนักงานในนี้ก็จะใช้มอเตอร์ไซค์ในการเดินทางไปอีกแผนกนะครับ
ภายในของตัวรถนะคะ
นะครับ ขับง่ายๆนะครับ
นะคะแผ่นกว้าง มากๆค่ะ
เป็นรถคันใหญ่นะครับ แต่ขับง่ายมากนะครับ แล้วก็ช่วงล่างแบบโอ้โหแน่นปึกเลยนะครับ ขึ้นเนินลงเนินจะไม่มี
ต่อเชื่อมต่อ
ลงเนินแล้วก็เด้งต่ออีก สามสี่ ทีให้
ก็สามารถเล่น
รถเสียอาการทำให้รถเสียการทรงตัวนะครับ Ford เราไม่มีอาการนั้นนะครับ Ford เราลงเสร็จปุ๊บยุบแล้วยืดจบนะครับ แค่นั้น
เหตุโดน พวงนิรภัยทำงานนะคะ ระบบก็จะช่วยโทร
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะวนกลับไปที่ตำแหน่งเดิมที่เราเคลื่อนที่ออกมานะครับ
นะคะ ระบบความปลอดภัย มากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ของเรานะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ กระบะนะคะ ความลึกของกระบะของเราอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะคะ
ขับง่ายๆครับตัวนี้ ราคาไม่แรงนะครับ ราคา จับต้องได้สบายๆนะครับ ตัวนี้
มีสมรรถนะ
โปรโมชั่น เรามีไว้รอลูกค้าอีกเพียบเลย
ในรุ่น XLT นะคะขอบอกเลยว่า
นะครับ อยากได้แบบไหนเราเข้ามาคุยกันได้
ราคาก็แค่เบาๆโปรโมชั่นก็แรงมากๆนะคะ
นะครับ ชุดแต่งมีให้เลือกเพียบลายล้อแม็กมีให้เลือกเพียบ
เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะคะ
นะครับ
ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ทักติดต่อ
โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาจอดที่เดิมแล้ว
ขอให้คำปรึกษานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันต่อเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
ขอจบการรีวิวการ test drive ในระยะสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ